ย่างมามาพ้ออีกหม่องหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เมื่อยดี ก้วมโพพี่น้องมื้อเช้านี่มาบ่พ้อ เห็ดปวกแดงนะคะ โอ้ย ขา โอ้ย ไปตัดขาเพิ่นบางทีได้เครื่องเดียวพี่น้องเอ้ย เหลือ อีกสองดอก สามดอก ว้า โอ้ ได้พอแกงเด้อจ้ะ อีกดอกหนึ่ง สวย ใส่ตะกร้าสิคะ เดี๋ยวเมืองว่ามันเห็ดพี่เบื่อ บ่แม่น อื้อ ดอกนี้มาใหม่พี่น้อง เป็นซุ่ม โอ้ยบ่เห็นดอก งาไม้เพิ่นบัง เห็นบ่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ใส่มือขวามือซ้ายบ่ถนัดเด้จ้ะ โอ้ย จั่งใดเนาะ ส่ำใดก็เอาแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ ปาดตีนเพิ่นเบิดเลยจ้ะ โอ้ จะแม่นเนาะ หาเห็ดผู้เดียวก็ยังสิล่ะจ้ะ เทิงถ่ายเทิงสิอันนี้ เทิงเสี่ยงภัย พี่น้องฮู้บ่อิหยังอยู่ข้างหลังนี่ สิ ตกลงไปคิดหรือว่าเราจะรอด เสี่ยงภัยส่ำใดล่ะพี่น้องว่า เพราะฉะนั้น ถ่ายผิดพลาดแน่ก็ขออภัยเด้อจ้ะ ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งเห็นนำนี่ล่ะ แต่ว่ามันบ่จุใจก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ พยายามที่สุดแล้วจ้ะ ได้ส่ำนี้ก็เอาจ้ะ เห็ดปวกแดงนะคะ ฝนเพิ่นกำลังหึม ตรงพายุมานี่แหละจ้ะ ก็เลยออก ออกไปทั่วน่ะนะ ออกกระจัดกระจายไปทั่ว ซุ่มอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง อ้าว เขี่ยหัวหนีไปละ โอ้ย เนี่ยที่เพิ่นว่าอัน โอ้ย เจ้าก็ใส่ถุงหมวกถุงมือ เอาเอานั่นอันนี้แน่ มันบ่ได้เตรียมการเด้อจ้ะ มันว่าเอามาก็บ่มีบัดนี้ ก็เมื่อย โอ้ยจะไปใส่บัดนี้ เห็นแน่บ่เห็นแน่ก็สร้างเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ เอามือเขี่ยก่อน นี่ หัวโผล่ขึ้น พี่น้องปาด ปาด <laughs> ได้เวลาปาดอีกแล้วมันตีล่ะ ปาดปาด โอ้ย ออกเป็น อันนี้ไปเรื่อยโอ้ย พี่น้องเอ้ย ทายมือซ้ายเด้อจ้ะนี่ <laughs> ต้องจิ้มมือขวามือซ้ายเพิ่นบ่ถนัดจ้ะมีดเพิ่นแบนแล้วก็เฮ็ดให้ จิ้มยากเนาะค่ะ เฮ็ดให้ฮากเพิ่นขาด เห็นบ่เห็นก็ว่าบ่เป็น สาดนี่ ถอน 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 โอ้ยได้แต่ดอกพี่น้อง <laughs> หากบ่ได้ นี่ โอ้ ดินอีกดอกนี่ โอ้ยขาดอีกแล้ว โอ้ยเสียดายเด้บ่ได้โอ้ย ข่อยนอนทับว่างั้นพี่น้อง โอ้ย อีหยังเด้อ แม่ โพดโพ บ่ฮือบ่เออ อืม หากยาวเลยพี่น้องโอ้ แหลมบ่แหลมบาดนี่ ตัดหากโอ้ยแม่ใหญ่จม จมพุ่นนะ หากเพิ่น บักยาวหนึ่งเด้จ้ะ อืมตัด โอ้ ออกไปทั่วเนาะเจ้า เดี๋ยวก่อน โอ้ ถอดเกิบไว้ ไปสั่นตกน้ำ โอ้ยพี่น้อง ปาด จังไดล่ะ กำลังโผล่โอ้โห กำลังโผล่ สิขุดจังไดล่ะ ไดก็บ่ได้เตรียมพร้อม เห็นบ่ ขาด เฮ้ย นายเจ้าของพุ่นน่ะมีแต่ขายาวๆ ขาดเบิด นาย นายนาย นี่ คุยหัวก็ขาดอีก โอ้ย ตีพี่น้อง นี่คือ ได้เยอะที่สุดสำหรับรอบนี้แล้ว เห็ดปวกแดงจ้ะ ฝนเพิ่นหึมเพิ่นก็เลย ออก ไล่ๆกัน โอ้ นี่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด นี่ หายใจเมื่อย หายใจงุบงาบงุบงาบ <laughs> พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ใหญ่นี่เก็บเห็ดได้ยินแต่เสียงหายใจไปสิว่า โอ้ยอยู่ในพุ่นก็มี จั่งใด ขออนุญาตปิดกล้องได้บ่ ไปละเมื่อย มันบ่ได้ใส่สองมือเก็บได้ดอกก็บ่งามจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บแล้วจั่งสิมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ จนว่าเมื่อยแอแลพี่น้องเอ้ย เกือบครึ่งตา มันบ่ได้เคลียร์มุดเข้าป่าเนาะจ้ะมื้ออื่นถ้าให้เพิ่นบานซะก่อน ถ้ามีคนมาพ้อก่อนแล้วก็แล้วเด้อ โอ้ย แค่นี้ก็เมื่อยหิวข้าวเมื่อยแอแลพี่น้อง โอ้ย เห็ดปวกไฟเห็ดปวกแดงนะคะ สวยงามยังบ่ทันได้ ล้างได้เสอะกลับเมื่อบ้านก่อนจ้ะ